คุยกับพี่วาว
อืม
อ่ะอ่ะเราเราเราพูดอย่างนี้นะขอ
<chuckles> พี่วาวเป็นคนประหลาด
มึงเออมึงได้ฟังป่าวะอยากขอความเห็นมึงสองคนหน่อย
คนประหลาด ฟังอยู่
อ่ายังไงยังไง
เรื่องเรื่องเอาคนนอกอ่ะ
คุยเรื่องอะไร
อะ
เขาคุณเรื่องโควต้าต่างชาติ
เออ
พี่มองว่าเราเปิดโควต้าต่างชาติให้คนต่างชาติมาเล่นบ้านเราเยอะเกินไป
เออ
อา
ทำให้เด็กเราเนี่ยโอกาสน้อย
อา
แต่พี่บอกว่าเอ้าก็ดีแล้วเอามาเยอะๆเพราะเราอ่ะชอบนี่จะไปเล่นต่างประเทศอยากไปต่างประเทศใช่ไหมเราไม่ต้องไปไงเราอยู่ แต่เอาเข้ามามึงเข้าใจป่ะไอ้เท่ไปอยู่โอซาไอ้นี่
<laughs> อา โอซาก้า
อยู่โอซาก้าเนี่ยอยู่กี่คน
อยู่ อยู่คนเดียวนี่
คนไทยคนเดียว
แล้วก็มีมีล่ามอีกคนหนึ่ง
อ่า ไปเล่นที่นู่นคนเดียว
อา
เราก็ไม่ต้องไปเราก็อยู่ที่นี่ เอาเขามาเล่นบ้านเราสิบคน ให้มีเราคนเดียว แล้วแล้วเรามีทั้งหมดกี่ทีมสิบหกสิบหกทีม เรามีนักเตะไทยอีกคน ทีมละคนก็เล่นสิบเอ็ดสิบแล้วเราฟุตบอลไทยเล่นอีกเล่นเล่นฟุตบอลอีกคนเล่นสิบเอ็ดคน แล้วเรามีคนมีสิบหกคน มีสิบหกคนพอไหม ก็พอนี่สิบเอ็ดตอนเล่นสิบเอ็ดคนเองเหี้ย
จะรั่วอะไรของพี่วาวโคตรพี่วาว
มัน คนละอย่างคนละอย่าง
มันคนละอย่าง
ไอ้เหี้ย
คือไปอะผมว่า อา เท่าที่ผมไปสัมผัสกับน้อง ๆ นะ โตขึ้นทุกคน เพราะว่ามันอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันไม่ใช่ประเทศไทย
ใช่เพราะเวลาผ่านไปแต่ละปี
ใช่ แล้ว
ถูกต้องพี่
อายุก็เยอะขึ้นก็โตขึ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นการพัฒนา
<chuckles> ไม่ พัฒนา
ไม่แล้วคือทัศนคติด้วยไง
มันจะชิลไม่ได้ เพราะว่าไอ้ ไอ้ญี่ปุ่นพวกนี้มัน
ถ้าถึงบอกไง
มันไม่อยากให้ลองเราอยู่แล้ว
โดยเฉพาะญี่ปุ่นนะผมบอกเลยว่าไอ้พวกญี่ปุ่นเนี่ย มันก็วินัยตัวเองทุกคนเนี่ยมันดูแลตัวเองทุกคนเนี่ยถ้ามึงปล่อยไม่ดูแลตัวเองนะมึงหลุดจากวงโคจรไปเยอะเลย
เออ หลุดจากวงโคจร